สวัสดีค่ะ แม่ให้นมทานกาแฟได้ไหม ถ้าจะเริ่มทานควรเริ่มทานปริมาณเท่าไหร่ และควรทานไม่เกินวันละกี่แก้ว และมีข้อควรรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการทานกาแฟในคุณแม่ให้นม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หยกค่ะ จากช่อง Mommy Everything ช่องที่รวบรวมเอาสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เคล็ดลับดีๆ ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกน้อย และเคล็ดลับดีๆสำหรับคุณแม่มือใหม่มาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะมีคำถามหลังไมค์นะคะ มาจากคุณแม่ทางบ้านนะคะ ถามกันเข้ามาค่ะว่าแม่ที่ให้นมลูกนะคะ หรือคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยสามารถที่จะดื่มกาแฟได้ไหม หรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนได้ไหม คำตอบก็คือสามารถรับประทานได้ค่ะ แต่มีข้อควรระวังก็คือ ไม่ควรรับประทานเกินวันละ 300 มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะแม่หยกก็นำมาจากกระทรวงสาธารณสุขของอเมริกาหรือ CDC ค่ะ นอกจากกาแฟแล้วนะคะ ก็ยังมีเครื่องดื่มอื่นๆที่ให้คาเฟอีนด้วย ไม่ว่าจะเป็นชา ชาเขียวนะคะ ชาเย็น ช็อกโกแลต โกโก้ รวมถึงเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ ที่มีคาเฟอีน ไม่ว่าจะเป็นโค้กหรือว่าเครื่องดื่มประเภทโคลาค่ะ ถ้าเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่ให้นมลูก แล้วอยากจะรับประทานคาเฟอีน ก็ต้องคำนึงถึงเครื่องดื่มที่ให้คาเฟอีนดังที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ซึ่งปริมาณคาเฟอีนนะคะ ก็ไม่ควรเกินวันละ 300 มิลลิกรัม ดังที่กล่าวไว้เบื้องต้นค่ะ แต่ก็ไม่ใช่คุณแม่ทุกรายนะคะ ที่จะสามารถรับประทานเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนได้ คุณแม่นะคะหลังคลอดที่มีทารกคลอดก่อนกำหนด คุณแม่ที่มีทารกแรกคลอดอายุ 0-6 เดือน จริงๆแล้วเนี่ย CDC ก็ยังไม่แนะนำให้รับประทานนะคะ เนื่องจากว่าทารกนะคะ ในช่วงอายุดังกล่าวเนี่ยมีความสามารถในการกำจัดคาเฟอีนได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าอวัยวะต่างๆของน้องนะคะ ยังทำงานได้ไม่เต็มที่ โดยเฉพาะตับนะคะ ซึ่งตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้ในการกำจัดคาเฟอีน ทารกในช่วงอายุดังกล่าวนะคะ จึงมีความไวต่อคาเฟอีนค่อนข้างมากค่ะ มากกว่าทารกที่มีอายุมากกว่า 6 เดือนค่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเด็กเนี่ยที่ไม่เคยรับประทานคาเฟอีนในท้องแม่มาก่อน พูดแล้วงงใช่ไหมคะ ก็คือเด็กทารกที่คุณแม่ไม่เคยดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนเลยในตอนที่ตั้งครรภ์ ก็จะมีความไวต่อคาเฟอีนมากกว่าทารกที่คุณแม่เคยรับประทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในตอนที่อยู่ในท้องของคุณแม่ค่ะ แล้วถ้าอยากจะเริ่มดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือว่าดื่มกาแฟเนี่ยควรจะเริ่มต้นที่ปริมาณเท่าไหร่ นอกจากที่จะต้องสังเกตอายุของลูกน้อยแล้วนะคะ ปริมาณของคาเฟอีนก็จำเป็นนะคะที่จะต้อง เริ่มนะคะ โดยที่อาจจะเริ่มที่ปริมาณเศษ1/4แก้วนะคะ ถึงครึ่งแก้วลองดูก่อนนะคะ แล้วดู อาการของลูกน้อยของเรานะคะ สังเกตวงจรการหลับนอนของลูกน้อยก่อนค่ะ ว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่นะคะ หลังจากที่เรารับประทานกาแฟไปแล้วนะคะ ถ้าลูกน้อยนะคะมีอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะ กระวนกระวายตื่นง่ายนะคะ ก็อาจจะต้องลอง ลดปริมาณกาแฟลงนะคะ หรืออาจจะหยุดพักไปก่อนนะคะ สัก 1-2 เดือนนะคะ รอดูอาการของลูกน้อยของเราก่อนค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะเด็กนะคะก็จะใช้เวลานะคะประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ในการกำจัดคาเฟอีนออกไปจากตัวของทารกค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะเด็กที่อายุน้อยกว่า 6 เดือนนะคะ ก็จะใช้เวลาในการกำจัดคาเฟอีนออกจากร่างกายเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าทารกมีวงจรการหลับนอนมีปัญหานะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่เนี่ยลองหยุดพักรับประทาน เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือว่ากาแฟเนี่ยลองดูก่อนนะคะ สัก 1-2 เดือนค่ะ แล้วจากนั้นนะคะพอหยุดพักดูแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเริ่มลองดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนใหม่นะคะ ตามปริมาณที่ได้แนะนำไปค่ะ แล้วถ้าสามารถดื่มได้นะคะ โดยไม่มีผลต่อวงจรการหลับนอนของน้องเนี่ย ควรจะดื่มได้ไม่เกินวันละกี่แก้ว คำตอบก็คือไม่ควรเกินวันละ 300 มิลลิกรัมค่ะ 300 มิลลิกรัมในที่นี้ก็คือปริมาณคาเฟอีนนะคะ ไม่เกิน 300 มิลลิกรัม ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณแม่เนี่ยดื่มกาแฟ แล้วก็บ่ายมาดื่มชาเขียว เย็นดื่มโกโก้เนี่ย ก็ให้คำนวณดีๆนะคะ ว่ามีปริมาณคาเฟอีนอยู่เท่าไหร่ ซึ่งแม็กซิมัมสุดก็คือไม่เกิน 300 มิลลิกรัมนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเครื่องดื่มประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่กาแฟก็ให้คาเฟอีนได้เหมือนกันค่ะ ปริมาณของคาเฟอีนนะคะจะมีมากหรือน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของกาแฟเองนะคะ รวมทั้งชนิดของกาแฟค่ะ โดยถ้าเป็นกาแฟนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า กาแฟแต่ละชนิดเนี่ยจะให้ความเข้มข้นของคาเฟอีนเนี่ยอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ค่ะ โดยกาแฟชงนะคะจะมีปริมาณคาเฟอีนอยู่ที่ 80 มิลลิกรัมต่อแก้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ควรรับประทานนะคะ เกินวันละ 3 ซองค่ะ กาแฟสดนะคะก็จะมีปริมาณคาเฟอีนเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 100 มิลลิกรัมต่อแก้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ควรรับประทานหรือว่าดื่มเกินวันละ 2-3 แก้วค่ะ กาแฟกระป๋องมีปริมาณคาเฟอีนอยู่ที่ 150 มิลลิกรัมถึง 160 มิลลิกรัมต่อกระป๋อง ซึ่งก็ไม่ควรดื่มเกินวันละ 2 กระป๋องค่ะ มีข้อควรรู้อะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะแรกนะคะก็คือควรทานกาแฟนะคะที่เป็นกาแฟดำจะดีกว่านะคะ โดยไม่ผสมนมสดหรือว่าครีมเทียมหรือว่าส่วนประกอบที่มีนมนะคะเป็นส่วนประกอบ เพราะอาจจะทำให้เด็กนะคะ เสี่ยงต่อการแพ้โปรตีนนมวัวในเครื่องดื่มคาเฟอีนได้ค่ะ การแพ้นมวัวนะคะของเด็กทารกนะคะ ก็จะมีอาการมีผื่นผิวหนังอักเสบนะคะ คันตามร่างกาย คันตานะคะ มีเลือดกำเดาไหลนะคะ ถ่ายเป็นมูกเหลืองเขียวนะคะ รวมทั้งมีอาการของภูมิแพ้ที่ทางเดินหายใจ เช่นอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลค่ะ โดยถ้าคุณแม่นะคะ ดื่มนมวัวหรือว่าดื่มเครื่องดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มคาเฟอีนที่มีส่วนประกอบของนมวัว แล้วลูกมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ก็แนะนำให้รีบไปปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดค่ะ โดยปริมาณของคาเฟอีนในเครื่องดื่มชนิดต่างๆ นอกเหนือจากกาแฟนะคะ ก็จะมีทั้งในชาเขียวนะคะ พวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เดี๋ยวแม่หยกจะลงรายละเอียดปริมาณของคาเฟอีนไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะคะ ถ้ายังไงนะคะอยากทราบก็ลองไปศึกษากันดูค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือ คุณแม่ที่รับประทานเครื่องดื่มกาแฟนะคะ ก็ไม่ควรรับประทานเกินวันละ 2 แก้วหรือว่า 450 มิลลิลิตรต่อวันนะคะ เนื่องจากว่า มีข้อมูลนะคะ งานวิจัยออกมาว่าหากรับประทานเกินนี้เนี่ยก็อาจจะไปลดการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะ ในทางเดินอาหารนะคะ หรือลำไส้นะคะ ก็จะทำให้คุณแม่นะคะ ได้รับปริมาณของธาตุเหล็กเนี่ยน้อยลง ซึ่งก็จะมีผลนะคะ ต่อปริมาณธาตุเหล็กที่อยู่ในน้ำนมของคุณแม่เอง แล้วก็ส่งผลไปสู่ลูกน้อยนะคะ ก็คืออาจจะทำให้ทารกเนี่ยได้รับธาตุเหล็กในน้ำนมแม่เนี่ยน้อยลงไปด้วย อาจจะทำให้เกิดโลหิตจางตามมาในเด็กทารกได้ค่ะ ถ้าคุณแม่รับประทานเครื่องดื่มที่มีกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากเกินไปค่ะ ข้อที่3นะคะ เจ้าคาเฟอีนเนี่ยมีคุณสมบัตินะคะในการลดการดูดซึมสารอาหารต่างๆนะคะ ในลำไส้นะคะ นอกจากธาตุเหล็กแล้ว มันก็ยังลดการดูดซึมแคลเซียมด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ในคุณแม่ที่ให้นมนะคะ ก็ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมเยอะๆนะคะ เนื่องจากว่าตัวคาเฟอีนหรือว่ากาแฟเนี่ยมันจะไปลดการดูดซึมแคลเซียมนะคะ ก็อาจจะทำให้แคลเซียมในร่างกายของคุณแม่เนี่ยลดลงได้นะคะ อาจจะเสี่ยงต่อภาวะการเกิดโรคกระดูกพรุนตามมาได้นะคะ หลังให้นมค่ะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะนะคะทำให้ร่างกายของคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะสูญเสียน้ำได้ตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ ถ้าเลือกที่จะดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเนี่ยก็แนะนำให้ดื่มน้ำทดแทนไปด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการขาดน้ำนะคะ แล้วก็การลดลงของปริมาณน้ำนมค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในกาแฟเนี่ยก็มีการใส่ครีมเทียม นมข้นหวานนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ให้เครื่องดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเนี่ยหอมหวานอร่อยมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะก็ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแม่นะคะที่ให้นมลูกเนี่ย ดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ ก็แนะนำให้ไม่ควรดื่มในปริมาณมากเกินไปนะคะ เพราะว่า เครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแคลอรี่สูงนะคะ แนะนำให้ดื่มเป็นกาแฟดำจะดีที่สุดค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ยดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แล้วก็ดื่มรับประทานครีมเทียมนมข้นหวานแล้วก็น้ำตาลในปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณแม่เนี่ยเข้าสู่ภาวะอ้วนหรือว่า เป็นเบาหวานได้ค่ะ ดังนั้นนะคะก็รับประทานแต่พอดีนะคะ และสุดท้ายนะคะ หากคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับการดื่มกาแฟนะคะ แต่ก็อยากดื่ม เพราะว่าอยากให้ร่างกายสดชื่น แต่อีกใจก็จะต้องให้นมลูกด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ลองเริ่มดื่มกาแฟดู แล้วก็ ให้นมลูกนะคะ หลังจากที่ดื่มกาแฟไปแล้วนะคะ อย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะคะ หรือปั๊มนมหลังจากที่ดื่มกาแฟไปแล้วอย่างน้อย 2 ชั่วโมง หรืออาจจะปั๊มนมหรือให้นมลูกก่อนที่จะมีการดื่มกาแฟนะคะ เนื่องจากว่ากาแฟนะคะ มีการกำจัดออกจากร่างกายนะคะ ให้เหลือปริมาณน้อยที่สุดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ โอเค ถ้ายังไงนะคะ คุณแม่ท่านไหนมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ คุณแม่จะพยายามมาตอบคำถาม แล้วก็ทำคลิปออกมานะคะ ตามสิ่งที่คุณแม่ๆนะคะ อยากรู้นะคะ วันนี้แม่หยกขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ